ตำรวจตั้งด่านดูแลความปลอดภัยช่วงเทศกาลแต่บอกโอ้โหออกมาปรับกันจนชาวบ้านเขาเดือดร้อนเลยตอนนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ก็เข้าใจนะเป็นช่วงเทศกาลชาวบ้านเขาเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาส่วนหนึ่งก็นั่งรถท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ แต่ก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะไปตั้งด่านบอกอำนวยความปลอดภัยนะดูแล การความเรียบร้อยบนท้องถนนการจราจร แต่กลับปรากฏว่าแจ้งทนายอานนท์เข้ามานะฮะบอกโอ้ยเดือดร้อนพี่อานนท์ไปตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรป้ายวงกลมนะไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือทางชัยภูมิก็มาเชียงใหม่ตั้งเก้าโมงเช้าวงเวียนบางเขนนะสมุทรปราการก็มาโอ้โหตีคู่กันมาอุดรชัยภูมิ โอ้โหทั้งเหนือใต้สุราษฎร์ก็แจ้งเข้ามาบอกเดือดร้อนพี่อานนท์ออกตามบ้านเลยไล่จับ บอกเออ มันตกลงมันเป็นด่านรักษาความปลอดภัยรักษาการเดินทางอำนวยความสะดวกจริงเหรอแต่ที่แจ้งเข้ามาบอกว่าเดือดร้อนไปจับเขาทั้งป้ายวงกลมใบขับขี่ความเร็วรัดเข็มขัดอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ นะมีการเข้าไปดำเนินคดีกับเขาเปรียบเทียบปรับ บอกเออทำไมถึงคือมันเป็นช่วงเทศกาลนะก็ต้องเข้าใจว่าชาวบ้านเขาเดินทางแต่ไอการไปตั้งด่านอำนวยความสะดวกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร แต่ไอที่ไปเปรียบเทียบปรับไปกวดขันวินัยจราจรตรงนี้ก็มองดูว่ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในพรบจราจรทางบกสองห้าสองสองเขาก็กำหนดไว้อยู่นะมาตราหนึ่งสี่ศูนย์นะกรณีว่าเมื่อปรากฏต่อเจ้าหน้าที่จราจรไม่ว่าจะพบด้วยตนเอง เครื่องอ่ากล้องกล้องนะฮะหรืออุปกรณ์อื่นใดว่าผู้ขับขี่มีการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพรบนี้หรือกฎหมายอื่นอันเกี่ยวกับรถหรือการใช้ทาง ที่เป็นความผิดมีโทษปรับสถานเดียวหรือมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนเจ้าพนักงานจราจรจะว่ากล่าวตักเตือนหรือออกใบสั่งเพื่อให้ผู้ขับขี่ชำระค่าปรับตามที่เปรียบเทียบก็ได้ นั่นคือบอกคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปออกใบสั่งให้เขาจ่ายเงินทั้งหมด นะคุณอาจจะว่ากล่าวตักเตือนเพื่อให้เขาปฏิบัติให้ถูกต้องก็ได้ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องสั่งอย่างเดียวหรือเป็นช่วงนี้นโยบายผบตรที่บอกว่าจับมือกับขนส่ง ใครโดนใบสั่งงดต่อทะเบียน มันตรงนี้หรือเปล่านะฮะทำไมเจ้าหน้าที่จราจรเขาขมักเขม้นแทนที่จะออกมาอำนวยความสะดวกให้คนเที่ยวเทศกาลสงกรานต์มีความสุขอวยพรปีใหม่กลับมาแจกใบสั่งนะฮะผมก็เจอ ทางอุตรดิตถ์ก็บอกว่าผมขอได้ไหมมันขาดทะเบียนผมขาดนะฮะอาทิตย์หนึ่งว่ากล่าวตักเตือนได้ไหมไม่ได้ปรับอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวอ่ะไม่เป็นไรผมก็จ่ายนะฮะผมผิดจริง แต่บอกในช่วงเทศกาลสงกรานต์คุณมาเปรียบเทียบปรับแล้วคุณก็ไปอวยพรเขามีความสุขสงกรานต์นะขอให้สุขสันต์ปีใหม่บอกเฮ้ยจะอวยพรทำไม ในเมื่อคุณก็สั่งอย่างเดียวเร่งทำยอดกันอย่างเดียวบอกเฮ้ยมันว่ากล่าวตักเตือนได้ถามว่ามีไหมไม่มีแจ้งทนายอานนท์เข้ามาก็บอกไม่มีนะตรงนี้บอกเออถ้าคุณจะมาอวยพรปีใหม่ชาวบ้านแล้วคุณมานั่งแจกใบสั่งงี้ผมว่าไปอวยพรคนที่บ้านคุณดีไหมให้มีความสุขกับเงินค่าปรับนะฮะไม่ต้องมาเออดูแลชาวบ้านเขาขนาดนั้นมีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ